โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตามหาคนไทยใจดีกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้เขาพาไปฟาร์มเลเวลเนอะแล้วก็แจกผลถาวรให้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวันนี้เราเจอคนไทยใจดีหรือเปล่านะครับโอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปแล้วก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์ม map Shinobi Life ทู Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO Roblox และ MAD City เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน f e s a Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate หก ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate หก และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับแม่ก็หลังจากที่เราหาเซิร์ฟประมาณสิบกว่าเซิร์ฟนะครับผมในที่สุดเราก็เจอคนไทยนะครับผมเนี่ยผมเข้ามาปุ๊บผมสวัสดีครับนี่แล้วเราก็เจอคนไทยพิมพ์เนอะเดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะครับว่าในนี้มีคนไทยใจดีหรือเปล่านะวันนี้ผมว่าจะแจกผลแสงถาวรนะไม่รู้ว่าเขามีหรือยังนะครับ หรือว่าเขาจะเอาผลน้ำแข็งผลไฟผลความมืดอะไรก็ได้หมดเลยนะตอนนี้คือมีงบอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Robux นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะทักทายเขาไปก่อนนะครับผม ดีครับ <laughs> เนี่ยก็คือผมทักไปแล้วนะครับ ไม่มีใครตอบเราอะมีใครว่างไหมครับ อ่าเราทักไปแล้ว ถ้ามีคนตอบนะถ้ามีคนตอบสักคนหนึ่งนะมีโอ้ ช่วยเราฟังหน่อยสิ เนี่ยมีคนว่างอยู่นะครับ คนหนึ่งเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูค่าหัวเขาก่อน ชึบ เวลอะไรด้วยนะครับ เออเขาถามว่าเราเลเวลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูเลเวล โอ้โหค่าหัวหนึ่งจุดเจ็ดล้านนะครับ ห้าสิบสองครับ ห้าสิบสองครับ พา นายเวลเท่าไหร่ นายเวลเท่าไหร่ครับ ดูตีทีเดียวพวกนั้นก็แตกแล้วเหรอ <laughs> เขาคุย โอ้เวลเก้าร้อยเหรอครับ โอ้ย นายช่วยเราฟาร์มหน่อยสิ ช่วยเรา ฟาร์มได้เปล่าวะ ฟาร์มที่เกาะ เอ่อ วอเตอร์ วอเตอร์ เซเว่น รัดฟาร์ม อ่า สอง quest พอ ได้ไหมครับ เขาเลเวลเก้าร้อยแล้วนะครับ ให้เขาช่วยฟาร์มที่เกาะ Water Seven นะ สักสอง quest นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยว่าเขาจะตอบรับเราหรือเปล่าเนี่ยครับ อ๋อ ให้ให้คนนี้ช่วยเหรอครับ M Make เอ็ม พี สี่สิบ เหรอ โอเค ก็ตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับ ไม่มีใครตอบเราเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราลองย้ายเซิร์ฟไปดูดีกว่านะ เผื่อจะเจอคนไทยใจดีคนอื่นนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ไม่เจอนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราหาเซิร์ฟต่อดีกว่านะครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เราย้ายมาเซิร์ฟที่สิบแล้วนะครับ อ่า แล้วเราเพิ่งจะเจอคนไทยนะครับผม นี่นะครับ เห็นมีคนไทยคุยกันอยู่เห็นไหม นี่นะครับ โอ้โห มีด่ากันด้วย <laughs> มีด่ากันด้วยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีคนไทยใจดีในเซิร์ฟนี้หรือเปล่านะ ผมหามาประมาณหลายเซิร์ฟมากๆกว่าจะเจอคนไทยนะครับผม ก็นี่จะเป็นเซิร์ฟที่สองที่เราเจอคนไทยนะ เดี๋ยวลองทักกันไปดูดีกว่านะครับ ดีครับ ดีครับ <laughs> ไม่มีใครตอบเราเลย ไม่มีใครตอบเราเลยนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ย ตอบแล้วนะครับ สวัสดีครับนาย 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 นายเวลเท่าไหร่เหรอ อ่า ไอ ดี นี้เหรอ หูค่าหัวสองแสนห้าเหรอครับ สองร้อยสองเหรอ เออ เราเลเวล นายฟาร์มเวลอยู่ปะครับ อืม นายฟาร์มเวลอยู่ปะครับ เขาเลเวลสองร้อยยี่สิบสองนะครับ โอ้ เอาอะไรดี เขาไปช่วยฟาร์มที่เกาะ Water Seven ไม่ได้แน่นะครับ เอ่อ สองร้อยสองเหรอครับ ให้ช่วยตีบอส อะไรดีแน่ ช่วย ช่วยตีบอสเยติหนึ่งตัวแล้วกันเนอะ
นายช่วยตีบอสเยติให้เราตัวนึงได้ปะครับ
ได้ อื้อหือ ได้ด้วยนะครับผม นาย นายมารับเราได้ปะ นายมารับ เรา หน่อยได้ปะครับ อู้เจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ อยู่เกาะ ทหารเรือ ไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมานะครับ เอ้า ผลเกิด ผลเกิดเฉย ผลเกิดเฉยท่านผู้ชม ผลบาเรียด้วยนี่ครับ <laughs> ผลเกิดเฉยเลยครับ โอ้ ผลเกิดเฉยเลยท่านผู้ชม <laughs> เจอผลบาเรียนะครับ เจอผลบาเรียนะครับ อืม แป๊บนึงอะครับ อ๋อ ได้ครับ อืม เจอ เจอผลเกิดใกล้ๆด้วยท่านผู้ชม โอ้ เอ๊ะ เขาบอกให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรอเขาแป๊บหนึ่งแล้วกันเนอะ มาแล้วนะครับ คนนี้ปะ ว้าว ว้าว พาไปหน่อยนะครับ ได้เลย โอ้โห เลเวลสองร้อยนะครับ เราเจอในที่สุดเราก็เจอคนไทยใจดีแล้วนี่ครับ หนึ่งคนนะฮะ เดี๋ยวเรา เราไม่ต้องตี เราไม่ตีเยตินะ ก็คือ เดี๋ยวเราไปถึงเกาะน้ำแข็งอ่ะ แล้วเราก็ให้ผลปีศาจเขาเลยนี่ครับ อืม แค่มารับเนี่ย คือแค่มารับเราที่เกาะนี้เราก็ให้แล้วนะครับ อืม ให้ ให้เขาแวะเกาะโจรสลัด นายแวะ เกาะ โจร แป๊บ หนึ่งสี่ นาย นายแวะเกาะโจรแป๊บหนึ่งสิ ได้ไหมครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เจอคนหาเรื่องครับท่านผู้ชม มีคนจะเอาค่าหัวท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพื่อนเราเป็นอะไรนะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะครับ เอาเอาเอา จมน้ำ <laughs> มาหาเรื่องจะจมน้ำนะครับ งง ทางซ้าย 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 ทางซ้ายครับ งับ <laughs> ใช่ใช่โอเคโอเคเราพิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใช่ใช่ใช่นี่แหละโอเค ในที่สุดเราก็เจอคนไทยใจดีนะ ในที่สุดเราก็เจอนะครับผม อ่ะเราให้ผลบาเรียเขาก่อนเลย <laughs> อืมเราให้ผลบาเรียก่อนเลยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับบาเรีย นายมีผล ถาวร ไหมครับ นาย อยากได้ ผล ถา วรไหม นายอยากได้ผลถาวรไหม อืมอยาก ได้ผลอะไรอ่ะ ครับ <laughs> อืม ถามเขาก่อนนะ เรา มี จริงจริงจังไหมจริงไหมจริง จริงจัง ครับ ไม่เป็นไรจะใช้ผลแสงนี่ถึง New World เลยเหรอโอ้ เราให้นายเลือกแล้วกันให้ นายเลือก แสงมืดไฟน้ำแข็ง เอาอะไรดี งั้นเอา แสง <laughs> ถาวร ไปเนอะอืมเอาแสงถาวรไปเลย เราเราตามหาคนใจดีอย่างนานอย่างนายมานานแล้ว เขาใช้ผลแสงอยู่อ่ะ อืม เราถามก่อนเดี๋ยวเราถามเขาก่อนนะว่าผลแสงที่นาย
นายใช้ผล แสงถาวรปะ
ใช้อ๋อผมใช้ถาวรอยู่แล้วผลแสงอ๋อเขาใช้ผลแสงถาวรอยู่แล้วนะครับ โอเคไม่เอาด้วยนะครับบอกให้ให้คนอื่นนะครับอืมอ่ะ ก็เดี๋ยวเรากิฟให้เพื่อนเขาแทนนะครับผมเขาไม่เอานะครับ โอเค ชึบ กิฟ แสงให้เพื่อน นายแล้วนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเขาได้แล้วนะครับขอบคุณมาก ได้แล้วขอบคุณครับครับผม สู้ๆนะ สู้ๆนะครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปตามหาคนไทยใจดีนะครับผมก็แจกไปแล้วนะครับผมผลแสงถาวรนะเขาบอกให้เพื่อนเขานะก็นอกจากจะใจดีแล้วก็ยังรักเพื่อนด้วยนะครับผมสุดยอดเลยนะสุดยอดเลยนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.